สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับช่างเอสแอร์บ้านนะครับวันนี้ผมจะมานำเสนอในการตั้งเวลาปิดและเปิดของรีโมทแอร์ Mitsubishi Electric Mr.Slim นะครับเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับหน้าตารีโมทก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มาดูกันเลยนะครับ ก่อนอื่นที่เราจะตั้งเวลาปิดและเปิดนะครับเราต้องตั้งเวลาตรง clock นี้ให้เป็นปัจจุบันก่อนนะครับ นี่ครับ ผมได้ทำคลิปไปก่อนหน้านี้ไว้แล้วนะครับเพื่อนๆไปคลิกดูได้เลยนะครับ เราก็มาดูที่ปุ่มนี้ครับอันนี้ปุ่ม ตั้งปิดนะครับอันนี้ปุ่มตั้งเวลาเปิดนะครับอันนี้คือ เลื่อนขึ้นเวลาหาเวลานะครับอันนี้เลื่อนลงนะครับคือหาเวลานะครับสมมติว่าเราจะตั้งเปิดนะครับ เราก็ยิงรีโมทไปที่บอร์ดคอยล์เย็นเลยนะครับเราก็กดที่สตาร์ทนะครับตั้งเปิดแอร์นะครับ เห็นไหมครับตัวนี้ก็จะกระพริบอยู่นะครับเราก็เลือกเวลาสมมติว่าเราจะตั้งเปิดเราก็กดนี้ขึ้นเลยนะครับ เราจะตั้งเปิดเวลา 0800 นะครับนี่ครับ 080 ก็ ตัวนี้ก็สักพักก็จะหยุดกระพริบนะครับถ้าเราเลือกเวลาแล้วครับก็เป็นการตั้งเวลาเปิดของเราก็เสร็จสมบูรณ์นะครับนี่ครับหยุดแล้วนะครับ เอามาให้ดูใกล้ครับ แต่ถ้าเราจะยกเลิกนะครับเราก็กดที่เดิมนะครับ ที่สตาร์ทนะครับตัวตั้งเวลาเปิดนะครับ สมมติว่าเราจะตั้งเวลาปิดนะครับสมมติว่าเราเปิดใช้แอร์ไปตั้งเวลาปิดนะครับ สมมติเรากดนะครับอันนี้เวลาเราตั้งปิดเรานอนไปเราจะให้เปิดปิดตอนตี 5เราก็เลือกเวลาเลยครับ ตี 5นะครับ0500นะครับ เดี๋ยวสักพัก ตัวข้างบนก็จะหยุดกระพริบครับ ก็จะถือว่าเป็นการตั้งเวลา ปิดแอร์ของเราก็จะสมบูรณ์นะครับคือ 0500 แอร์เราก็จะ ปิดแต่สมมุติว่าเราจะยกเลิกการตั้ง ปิดนะครับเราก็กดที่ stop ที่เดิมนะครับ เห็นไหมครับในการตั้งปิดก็จะยกเลิกไปนะครับก็จะขึ้นแต่เวลาปัจจุบันให้เราครับ สมมติว่าเราจะตั้ง ปิดและตั้งเปิดได้เลยไหมครับได้ครับรีโมทรุ่นนี้ครับสมมติว่าเราตั้ง ปิด 050 แล้ว ตั้งเปิดด้วยนะครับเราก็กดไปเลยนะครับ 080 เป็นเราจะเปิดแอร์นะครับเราก็กดไปเลยนะครับ สัญลักษณ์ก็จะขึ้นทั้งตั้งปิดและตั้งเปิดนะครับในหน้าจอรีโมทนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ อย่าลืมเอา เบรกเกอร์ขึ้นไว้ตลอดเวลานะครับ สำหรับการตั้งเวลาปิดและเปิดก็มีเพียงเท่านี้ครับเพื่อนๆท่านใดมีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับฝากกดติดตามกดไลค์เพื่อให้กำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยครับครับสวัสดีครับ